สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ นี่ก็มาดูหน้างานนะคะ ลงดินนะคะ พาเด็กๆมาลงดินนะคะ ก็ปรับเกรดแต่งก่อนนะคะ แล้วค่อยลงดินก็ชุ่มนะคะ เปียกนะคะ ทำงานลำบากลำบนมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำแต่ถ้ามันไม่เสร็จนะคะ มันก็จะส่งงานไม่ได้เนาะ มันก็จะยืดเยื้อไปนะคะ ถึงปีหน้าเลยค่ะ หรือ หรือจะรอให้ฝนหยุดนะคะ นี่ก็กลัวว่าจะบ่อมันจะหาไม่ได้นะคะ เพราะว่าลงนาหมดแล้วนะคะ ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเร่งทำนะคะ ฝนมาสี่สามสี่ห้าวันนี้หยุดไปหลายวันนะคะ ค่ะ หยุดไปหลายวันเหมือนกันนะคะ หนึ่งสามสี่ห้าวันแล้วมั้งเนาะค่ะ ตั้งแต่ฝนหยุด เดี๋ยวกี่วันแล้วเนาะ วันที่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ นะ สิบห้า สิบหกแล้ว สี่วัน ห้าวันแล้วนะคะ ค่ะ ดูนะคะ นี่จะกลับกล้อง น้องอ้วนกำลังปรับแต่งอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะ มันเปียกนะคะ ถนนไปโห จะลงได้ไหมคะ รอดูนะคะ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ ทุรักทุเลน่าดูนะคะ มาลองดูนะคะ นี่ก็เพิ่งถึงหน้างานนะคะ เพิ่งเอารถไถมาปรับแต่งนะคะ รถดำก็เพิ่งจะถอยมานะคะ ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาได้ไหมนะคะ ด้วยความทุลักทุเล ลองดูก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยหยุดนะคะ ค่ะ ก็ลองลองลองก่อนนะคะ แดดออกแล้วช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ ค่ะ วันนี้ภารกิจเยอะมากเลยนะคะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าใส่บาตรเสร็จนะคะ ก็ไปนานะคะ ไปดูสวนมันนะคะ ดูนาข้าว เพราะว่าจ้างเขาฉีดยาไปนะคะ ต้องไปดูว่าเขาฉีดไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็กลับมานะคะ นี่ก็มาประชาคมหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ไปรำนะคะ ไปรำแล้วก็ กลับมานะคะ กลับมาดูงานนะคะ เพราะว่าช่วงแดดนะคะ แดด แดดครึ่งวันนะคะ ช่วงบ่ายนี้ก็มาทำงานนะคะ ดูก่อนว่ารถดำมาได้ไหมค่ะ ก็ขอให้ลงได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เอารถไถให้น้องอ้วนมาปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ รอสแปมหน้างานนะคะ ค่ะ รอบๆก็จะเป็นสวนยางนะคะ ค่ะ ถ้าไม่รีบทำตอนนี้ก็จะไม่มีบ่อแล้วนะคะ บ่อที่เขาให้ก็จะ ค่ะ จะไม่มีบ่อไงคะ นี่ก็เลยต้องรีบทำนะคะ ค่ะ รถกำลังถอยมานะคะ ยาวมาเลยนะคะ คุณพี่คุณน้าอ้อยนะคะ ค่ะ กลับรถนะคะ กลับรถถอยมาจะได้ไม่ติดลมนะคะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งถนนสายนี้นะคะ เราเชื่อมต่อระหว่างลืมบองนะคะ กับ บ้านอ่างคำค้อนะคะ เส้นที่สองนะคะ ที่นิดทำนะคะ เส้นแรกเราจะลงรอบหมู่บ้านของอ่างคำค้อนะคะ ของอ่างคำค้อนะคะ เราจะลงรอบหมู่บ้านนะคะ เส้นแรกก็ซึ่งเสร็จไปแล้ว เอาเกรดเนอร์ไปลงเสร็จแล้วส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองก็จะเป็น ลืมบองนะคะ ลืมบองเชื่อมต่อกับอ่างคำค้อเหมือนกันนะคะ ถนนสู่การเกษตรนะคะ เพื่อจะให้ ชาวบ้านเราสัญจรผ่านไปมานะคะ ได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แต่ว่าเราเจอฝนก็ไม่รู้จะลำบากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ลงลูกรังเนาะ ค่ะ ก็คอยดูไปนะคะ ค่ะ งานมันเริ่มเราก็ต้องทำให้มันเสร็จนะคะ ด้วยความพยายามนะคะ ก็ ดินก็เปียกนะคะ ดินก็เปียก ค่ะ รถแรกของเราสำหรับวันนี้นะคะ ดูนะคะเสร็จไหม ไหลมาเลยหน่อย ไหลมาเลยนะคะ เปียกนะคะ ดินยังเปียกอยู่ เปียกอยู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูนะคะ ค่ะ รถแรกของเรานะคะ ค่ะ รถแรกของเรานะคะ สำหรับการทำงานวันนี้นะคะ บ่ายสองโมง สามโมงแล้วนะคะ บ่ายสอง ค่ะ หลังจากที่ไปรำที่วังปู่มานะคะ นี่ก็มาดูงานนะคะ ค่ะ ขออย่าให้ฝนตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะโอเคนะคะ ค่ะ สำหรับคันที่สองของวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้เราวิ่งรถสามคันนะคะ ที่จริงเรามีอยู่สี่คันนะคะ แต่ว่า คันที่สาม ลานะคะ ไอ้อ้วนมาขับรถไถนะคะ เพราะว่าคนขับรถไถลานะคะ ประมาณนี้ คนลาดตรงนั้นเลยบอก ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะ ถนนเราลงเชื่อมต่อนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ มันก็หลายวันแล้วนะคะ จะสองอาทิตย์แล้วที่ทำงานนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ถนนเชื่อมต่อนะคะ ถนนการเกษตรนะคะ เชื่อมต่อระหว่างบ้านลืมบองนะคะ เชื่อมต่อกับบ้านอ่างคำคอนะคะ เพราะว่า สองอาทิตย์แล้วนะคะสองอาทิตย์แล้ว สองอาทิตย์แล้วที่เราทำงานอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ก็นี่สงสัยว่าพอจะได้แต่ค่ะน้ำมัน นะคะ คิดว่านะคะ อ๋อได้แล้วเหรอ ค่ะนึกว่ารถติดนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงนี่ก็เลยให้อ้วนไปดูนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเนาะทำงานเพราะว่ารถมันติดนะคะติดลมอยู่ตรงนั้นนะคะก็ ค่ะสำหรับประมาณสองอาทิตย์นะคะแต่ว่าได้ทำงานเต็มที่เพราะว่าหน้าฝนนะคะเนาะ ค่ะหน้าฝน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วนี้จะมาอัปเดตให้ชมตอนถนนเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะดูนะคะ เด็กๆลงถนนนะคะ ประมาณ ห้าโมงนะคะ วันนี้เราก็กลับนะคะค่ะ ค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ